สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะคะ กลับมาเจอกับพลอยใสเพชรยนต์นะคะ ไม่ใช่ฟ้าใสนะ ลูกค้าหลายคนจำชื่อพลอยใสผิดนะคะ เรียกชื่อผิดตลอดเลย <laughs> โอเคนะคะ วันนี้อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์เหมือนเดิมค่ะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้นำรถสวยๆ มาฝากพี่ๆ น้องๆ กันเหมือนเดิมเลย ด้านหน้าพลอยใสนี้คือ Toyota Altis 1.8e ปี 2016 นะคะ คันนี้มาพร้อมกับเลขไมล์ 211,000 กิโลเมตร ราคาตั้งขายอยู่ที่ 399,000 บาท สำหรับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 บาทเท่านั้นนะคะ เงินเดือนเท่าไหร่นะคะ ถึงจะออกคันนี้ได้นะคะคลิปนี้มีคำตอบให้นะคะสำหรับเงินเดือนนะคะคันนี้ 15,000 บาทนะคะ สามารถออกคันนี้คนเดียวได้โดยไม่ต้องค้ำเลยนะคะ คิดง่ายๆนะคะ เงินเดือนของเราต้องเป็น 2 เท่าของค่างวดนะคะ แล้วก็ในกรณีฟรีดาวน์ลูกค้าจะต้องเครดิตดี แล้วก็ไม่มีติดแบล็คลิสต์บูโรไม่เคยติดคืนรถนะคะ จะได้สิทธิ์ใช้ฟรีดาวน์ไปเลย แล้วก็โปรโมชั่นขับฟรี 90 วันด้วยนะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นปีใหม่นะคะ ก็ยังมีอยู่นะคะ ใครที่กำลังวางแผนที่จะออกรถในช่วงปีใหม่นี้นะคะ ก็อย่าลืมโทรมาหาพลอยใสได้เลยนะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า 350 คัน ในส่วนของคุณภาพตัวรถนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ เราการันตีให้แล้วก็ตัวรถสามารถตรวจสอบแหล่งที่มาที่ไปได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆ กับพลอยใสเลยนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็น multi-reflector ไฟเลี้ยวเป็นไฟหลอดไส้จะอยู่ในชุดโคมเดียวกัน ด้านบนตัดเป็นโครเมียม กระจังหน้าโครเมียม 3 เส้นสวยๆ แบบนี้เลย ไม่มีรอยแตกงาไม่มีรอยร้าวใดๆทั้งสิ้น ตรงกลางเป็นสัญลักษณ์โลโก้แบรนด์หลักนะคะ ป้ายทะเบียน 5 กไก่ต่อเต่า 4792 กรุงเทพมหานคร ป้ายเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หลอดไฟอีกด้านหนึ่งไม่มีแตกไม่มีร้าวเช่นเดียวกันนะคะ โคมไฟใสๆกิ๊กๆเหมือนใหม่เลย ต่อมาที่กันชนด้านข้างแนบสนิทยืนยันได้ว่ารถไม่เคยประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักมาแน่นอนนะคะ ถ้าพบเจอนะคะ ทางบริษัทเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลย มาต่อกันที่ตัวล้อเลยนะคะ คันนี้นะคะได้มาเป็นล้อแม็กอลลอยเดิมๆของแท้ตรงรุ่นเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญได้เป็นยางมิชลินด้วยนะคะ ได้เป็นยางมิชลินนะคะ สภาพตัวยางนะคะ ใหม่ๆเลยลูกค้าไม่มีบอบไม่มีช้ำนะคะ แล้วก็ได้เป็นยางปี 2020 ด้วย ในส่วนของตัว ด้านในนะคะ หรือว่าสะพานยางต่างๆนะคะ ก็ยังอยู่แน่นๆนะคะ ดอกยางอยู่ครบทุกจุดนะคะ ยังแน่นๆอยู่เลย ด้านข้างตัวรถนะคะ ไม่มีรอยลักยิ้ม ไม่มีรอยแก้มบุ๋มใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ด้านข้างขึ้นมาอีกตรงแก้มนะคะ ก็จะมีคำว่า Duo VVTi นั่นก็คือตัวเครื่องยนต์ของเขานั่นเองนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์1,800นะคะ ประหยัดน้ำมันเช่นเดียวกันนะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยากจะได้ไปใช้ทำงานนะคะ หรือว่าใช้เองง่ายๆนะคะ ฟังก์ชันไม่ต้องเยอะมากมาย ขึ้นมานะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวในตัวกระจกมาให้เพียบพร้อมเลย สวยๆเลยโฉบๆเป็นเอกลักษณ์เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว กระจกตัวรถนะคะ ก็เป็นกระจกแท้เดิมโรงงานเช่นเดียวกัน ด้ามจับประตูนะคะจะเป็นโครเมียม ด้านข้างประมาณนี้เลยนะคะ สวยๆเลยคันนี้ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน และที่สำคัญคันนี้ยังว่างอยู่นะคะ ยังไม่ติดจองแน่นอน ต่อมานะคะ ในส่วนของด้านท้ายไฟท้ายนะคะ ออกแบบมาได้รูปทรงโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะ เป็นไฟหลอดไส้แล้วก็จะได้มาเป็นไฟ LED ด้านล่างด้วยนะคะ ไฟ Daylight นั่นเอง เส้นโครเมียมตัดยาวนะคะ ตรงกลาง สวยๆแบบนี้เลย ถัดมาก็จะเป็นตัวรุ่น Corolla Altis 1.8 ตัว E นั่นเองนะคะ คันนี้ด้านหลังจะมีเซ็นเซอร์มาให้ถึง 2 จุดเลยนะคะ ด้านล่างตกแต่งเป็นไฟทับทิมมาให้เรียบร้อย เดี๋ยวไปดูด้านในกันต่อเลยนะคะ ว่าจะสวยงามแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวพลอยใสจะพาไปดูเลย เปิดมาภายในนะคะ สวยเช่นเดียวกันนะคะ สวยไม่แพ้ด้านนอกเลย ที่สำคัญใหม่สะอาดมากๆนะคะสำหรับคันนี้ เรามาดูในส่วนของตัวประตูกันก่อนเลยนะคะ แผงประตูนะคะมีที่สำหรับเก็บสัมภาระ สามารถวางขวดน้ำแก้วน้ำในส่วนของด้านข้างประตูได้ด้วย ฝั่งคนขับนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นที่พักแขนนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกนะคะ ทั้ง 4 บานนะคะ มีด้ามจับมาให้ด้วย แล้วก็ตัวเปิดประตูด้านในจะเป็นโครเมียมนะคะ เดี๋ยวเราตัดภาพมาที่ด้านในเลยนะคะ ตรงนี้นะคะจะมาพร้อมกับ ปุ่มปรับกระจกข้างซ้ายขวาแบบออโต้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเบาะหนังสีเบจสีครีมแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยลูกค้าขาบอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับคนที่ถามหาหรือชื่นชอบเป็นตัวอัลติสอยู่นะคะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะคะเขาจะมาพร้อมกับพวงมาลัย 3 ก้านแบบ multifunction เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้สามารถปรับโหมดเปลี่ยนโหมดได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ มีแอร์แบ็กให้ 2 จุดนะคะ จะอยู่ตรงด้านหน้าคนขับแล้วก็ฝั่งนู้นนะคะ ด้านข้าง หน้าจอแสดงผลนะคะชัดเจนนะคะ สะอาดใหม่ไม่พังนะคะ ไม่มีอุปกรณ์ไหนที่ชำรุดเลยนะคะ ขึ้นมาด้านบนนะคะ ก็คอนโซลด้านบนสะอาดใหม่พร้อมออกนะคะ ลูกค้าตัวแอร์นะคะ ก็จะมาพร้อมกับตัวแอร์ที่เป็นแอร์อนาล็อกแล้วก็วิทยุ FM นะคะรองรับหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นวิทยุ FM นะคะ สามารถเสียบใส่แผ่น CD ได้ แล้วก็สามารถเสียบสาย USB ได้ด้วย ต่อมาลงมานะคะ ก็จะมาพร้อมกับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนั่นเอง ส่วนของฐานเกียร์โซนเกียร์สะอาดใหม่พร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีที่สำหรับวางแก้วน้ำขวดน้ำนะคะ ได้ถึง 2 แก้วเยติเลยนะคะ ตัวเบรกมือนะคะ จะเป็นแบบถุงคลุมนั่นเอง เบาะด้านข้างคนขับเช่นเดียวกันนะคะ รอบคันเลยจะเป็นเบาะหนังทั้งหมดไม่มีเบาะไม่มีช้ำเพดานด้านบนนะคะ มีดวงไฟมาให้ซึ่งเปิดได้ปกติทุกดวงนะคะ แบบนี้เลย ห่อกระดาษด้านบนนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าใหม่จริงๆสำหรับคันนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลย สวยแค่ไหนนะคะ ด้านหลังบอกเลยว่ากว้างขวางนั่งสบายนะคะ ไม่อึดอัดอย่างแน่นอนนะคะ ในส่วนของตัวเบาะด้านหลังไม่มีขาดไม่มียับเช่นเดียวกันเลยนะคะ พื้นที่ด้านในกว้างขวางนั่งสบายนะคะ ไม่อึดอัดสำหรับลูกค้าหลายหลายหลายท่านนะคะ อาจจะกลัวว่าจะอึดอัดหรือเปล่านะคะ ต้องบอกเลยว่าไม่อึดอัดแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ ประมาณนี้เลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดของเจ้าอันติสคันนี้นะคะ ย้ำราคากันอีกรอบนึงเนาะ 399,000 บาทนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถโทรเข้ามาจับมาจอง โทรเข้ามาหาพลอยใสได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลย ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆน้องๆทุกท่านเลยนะคะ จบทุกคันดันทุกเคสแน่นอน เพชรยนต์รถสวยยังไงก็จบนะคะ รถการันตีให้ทุกคันเลยนะคะ ลูกค้าเชื่อมั่นและก็มั่นใจได้เลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอฝากเจ้าอันติคันนี้ไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ใครสนใจก็อย่าลืมโทรมาหาพลอยใสนะคะ ก่อนจากกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้พลอยใสด้วยนะคะ บ๊ายบาย